นักดำน้ำ5คน นี่อาจเป็นวิธีการตายที่สิ้นหวังที่สุดที่คุณเคยเห็น นักดำน้ำ5คนกำลังปฏิบัติภารกิจซ่อมแซมท่อส่งน้ำมันใต้ทะเล ตอนแรกทุกอย่างก็ปกติดี แต่ในขณะที่กำลังเปิดวาล์วแรงดูดมหาศาลก็ได้ดูดพวกเขาพร้อมกับอากาศรอบๆ ไปในทันที เข้าไปในท่อ หลังจากไถลไปในท่อประมาณ90วินาที ในที่สุดพวกเขาก็หยุดอยู่ที่ตำแหน่งที่นูนขึ้นมาภายในท่อ โชคดีที่โครงสร้างของท่อ ช่วยให้มีอากาศถูกดูดเข้ามารวมกันอยู่ตรงนี้ พวกเขาอาศัยออกซิเจนที่เหลืออยู่ พยายามหายใจอย่างยากลำบาก แต่รอบข้างมืดสนิท มองไม่เห็นอะไรเลย ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มตะโกนเรียกหากันและแจ้งอาการบาดเจ็บของตัวเองให้กันและกัน ทั้ง 5 คนได้รับบาดเจ็บในระดับที่แตกต่างกัน 2 คนถึงขั้นกระดูกหัก และถังออกซิเจนของทั้ง 5 คนก็หายไปหมด หลังจากที่รู้ตัวว่าไม่มีใครข้างนอก รู้ถึงสถานการณ์ของพวกเขา พวกเขาตกอยู่ในความตัวและสิ้นหวังอย่างที่สุด แม้ว่าจะมีออกซิเจนเหลืออยู่บ้าง แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะอยู่รอดได้นาน ยิ่งไปกว่านั้น น้ำทะเลในท่อก็กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ พื้นที่สำหรับหายใจของพวกเขาก็กำลังแคบลง แทนที่จะนั่งรอความตายก็สู้เสียงดูสักตั้ง พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือตัวเอง แต่ตั้งแต่ถูกดูดเข้าไป พวกเขาก็หลงทาง หนึ่งในนั้นคิดว่าหัวของเขาถูกดูดเข้าไปก่อน การถอยหลังคือทางออกของท่อ แต่สี่คนที่เหลือคิดว่าขาของพวกเขาถูกดูดเข้าไปก่อน การคลานไปข้างหน้าคือทางออกของท่อ หลังจากที่ถกเถียงกันอยู่พักหนึ่ง พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเชื่อใจกันและกัน คลานไปข้างหน้าเหมือนหนอน ระหว่างที่คลานอยู่นั้น พวกเขาบังเอิญเจอถังออกซิเจนสองถังที่ถูกดูดเข้ามา หลังจากคลานอย่างยากลำบากมาชั่วโมงหนึ่ง ก็พบว่าข้างหน้าเขาทั้งหมดจมอยู่ใต้น้ำ หากต้องการไปต่อ พวกเขาต้องดำน้ำ แต่มีถังออกซิเจนแค่สองถัง และไม่มีใครรู้ว่าทางออกยังอีกไกลแค่ไหน เมื่อดำลงไปแล้วก็ไม่มีทางหวนกลับ เพราะไม่มีทางเลือกอื่น คริสผู้ที่ดำลงไปก่อน ตัดสินใจนำถังออกซิเจนไปสำรวจเส้นทางเพียงลำพัง เขาให้คำมั่นว่าถ้าออกไปได้จะต้องหาคนมาช่วยแน่นอน ถ้าออกไปไม่ได้และไม่สามารถกลับมาได้ หมายความว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้ว อีกสี่คนที่เหลือก็คิดว่าวิธีนี้ปลอดภัยที่สุด ดังนั้นคริสจึงไปคนเดียว หลังจากคลานไปประมาณ 20 นาที เขาก็มาถึงท่อที่ยกสูงขึ้นมาอีกท่อหนึ่ง เขาถอดสายออกซิเจนออก หลังจากพักอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง เขาก็เดินหน้าต่อไป คราวนี้ดำลงไปในน้ำ ไม่รู้ว่าผ่านมานานเท่าไหร่แล้วยังหาทางออกไม่เจอ ตอนนี้คริสหมดแรงแล้ว ที่แย่ไปกว่านั้นคือ จากประสบการณ์การดำน้ำที่สั่งสมมาหลายปี และการประเมินคุณภาพอากาศในถังออกซิเจน ออกซิเจนในถังกำลังจะหมด ความเหนื่อยล้าทำให้เขาคิดอยากจะยอมแพ้หลายครั้ง เขารู้สึกถึงความสิ้นหวังอย่างแท้จริง แต่ในตอนนั้นมีเสียงกระทบกันของโลหะดังมาจากข้างหน้า เขาใช้มือคลำอย่างระมัดระวัง พบว่ามันคือถังออกซิเจน เขาจึงทิ้งถังออกซิเจนของตัวเอง และนำสายของถังออกซิเจนใหม่เข้าปากโดยตรง กัดฟันทนกับกลิ่นน้ำมันที่รุนแรงและเดินหน้าต่อไป กว่า 20 นาทีต่อมาร่างกายของคริสแทบจะหมดแรง โชคดีที่ในที่สุด เขาก็มาถึงท่อโค้งงอบ เขาว่ายขึ้นไปข้างบนด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว เพราะเขากลัวว่าทิศทางนี้จะเป็นปลายท่อที่ถูกปิดกั้น ความเป็นความตายอยู่แค่เอื้อม ดังนั้นเขาจึงพยายามว่ายขึ้นไปข้างบน โชคดีคริสโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าจะมีสูตรของท่อจะว่างเปล่า ที่เขาขึ้นไปไม่ได้ แต่เขาก็ยังโล่งใจ เขาตะโกนขอความช่วยเหลือที่ปากท่อด้วยเสียงแหบแพร่ง เพราะผ่านมาแล้วกว่า 2 ชั่วโมง นับตั้งแต่คนทั้ง 5 ถูกดูดเข้าไปในท่อ เพื่อนร่วมทีมบนเรือก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติ ก็ได้ค้นหาอยู่รอบๆอย่างต่อเนื่อง และบังเอิญได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของคริส พวกเขาจึงตรวจสอบปากท่อ และพบว่ามีคนอยู่ข้างใต้จริง ดังนั้นพวกเขาจึงใช้โซ่ดึงคริสขึ้นมา คริสซึ่งร่างกายอ่อนแรง เล่าเรื่องให้ไปในท่อให้เพื่อนร่วมงานฟัง และขอให้บริษัทน้ำมันส่งคนไปช่วยโดยด่วน หลังจากพูดจบเขาก็หมดสติไป เมื่อคริสฟื้นตัวขึ้นมา ซึ่งตอนนี้อยู่ในห้อง ICU ของโรงพยาบาล แต่เมื่อเขาถามถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือ เขาก็ได้รับคำตอบที่ทำให้เขาโกรธแค้น บริษัทน้ำมันได้ประกาศว่า อีก 4 คนที่ติดอยู่บนท่อน้ำมัน ไม่มีโอกาสรอดชีวิตแล้ว ถังออกซิเจนสามารถให้พวกเขาได้แค่ประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้น แต่หลังจากนั้น บริษัทก็ส่งคนไปช่วยเหลือจริง ๆ ลงไปที่ก้นทะเลเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ และเมื่อเขาเคาะไปที่ท่อ ก็มีคนในท่อตอบกลับมา แต่ท่อน้ำมันก็แคบจนเกินไป ถ้าไม่รื้อท่อทั้งหมดก็ช่วยไม่ได้เลย เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของบริษัท ฝ่ายบริหารจึงตัดสินใจยกเลิกการช่วยเหลือ 5 วันต่อมา บริษัทแถลงว่า ได้พบศพผู้สูญหายอีก 4 รายในสภาพสมบูรณ์ แต่ทั้งหมดเสียชีวิตแล้ว ผลการชันสูตรพบว่า หลังจากที่คริสหนีรอดออกมาได้ พวกเขาใช้ความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ยึดติดอยู่บนท่อเป็นเวลานาน ในที่สุดจนกระทั่งถึงวันที่ 4 ที่ติดอยู่ พวกเขาจึงเสียชีวิตจากการขาดออกซิเจน ใครจะคิดแต่หนักการได้ ก่อนที่พวกเขาจะตาย พวกเขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความสิ้นหวังอย่างมากน้อย แม้แต่คริสเองก็ยังยากที่จะให้อภัยตัวเอง หลังจากออกจากโรงพยาบาล คริสรู้สึกเสียใจอย่างมาก จึงฟ้องร้องบริษัทน้ำมัน ต้องการให้พวกเขาได้รับโทษตามกฎหมายอย่างหนัก นี่อาจเป็นการตายที่สิ้นหวังที่สุดที่คุณเคยเห็น เช้าตรู่ของวันที่ 11 สิงหาคม 2001 ที่นิวยอร์ก เมืองที่สงบและเงียบเช่นเคย แต่เวลา 8:46 นาที เสียงระเบิดดังสนั่นได้ทำให้ความสงบนั้นจบลง เครื่องบินลำหนึ่งพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง พุ่งชนเข้าที่อาคารทางทิศเหนือของ World Trade Center พร้อมกับเสียงระเบิดที่น่าสะพรึงกลัว เปลวไฟขนาดมหาศาลพวยพุ่งขึ้นมาทันที ควันดำพวยพุ่งออกมาจากตึก ตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะรู้ว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ผู้คนที่ยังคงตกตะลึง ต้องมาพบเจออีกครั้ง หลังจากนั้นเพียง10กว่านาที เที่ยวบินที่ 17 ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ถูกผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบิน พุ่งชนเข้าที่อาคารฝั่งใต้ของเทรดเซ็นเตอร์ เสียงระเบิดดังก้องไปทั่วท้องฟ้าอีกครั้ง ควันดำพวยพุ่งขึ้นปกคลุมทั่วท้องฟ้าเหนือแมนฮัตตัน และจุดที่ชนครั้งนี้อยู่ต่ำกว่าเดิมมากทำให้มีคนติดอยู่บนชั้นสูงๆมากขึ้น เศษซากเริ่มร่อนหล่นลงมาสู่ผืน ผู้คนบนท้องถนนแตกตื่นวิ่งหนีกันอย่างโอลหม่าน ตัวทั้งตึกตกอยู่ในความโกลาหล แม้ว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะรีบไปที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากเครื่องบินเที่ยวที่ 2 บรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงมาเป็นจำนวนมากทำให้เพลิงที่เกิดจากการชนกันนั้นรุนแรงมาก เฮลิคอปเตอร์ก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เลย ในตอนนี้ผู้คนที่อยู่บนชั้นสูงไม่มีทางรอดชีวิตทำได้เพียงปีนออกไปทางหน้าต่าง หรือขึ้นไปยังจุดที่สูงที่สุด หวังว่าจะยังมีหวังรอดชีวิตอยู่บ้าง แต่เมื่อไฟยังคงลุกไหม้ต่อไป อุณหภูมิในอาคารก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ในสถานการณ์ที่หมดหวังจะหนีรอดได้ บางคนทนความร้อนและควันไม่ไหว จึงตัดสินใจกระโดดลงมาจากตึกสูงหลายร้อยเมตร จบชีวิตลงเช่นนี้ มากมายคนต่างตระหนกวิ่งหนีอยู่ด้านล่าง ถึงขั้นทนคนกระโดดตึกทับซ้ำ จากสถิติภายหลัง ในเหตุการณ์นี้มีคนกระโดดตึกฆ่าตัวตายมากกว่า 200 คน ผู้เห็นที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ต่างก็รู้สึกตกใจอย่างมาก ประกอบกับเสียงไซเรน เสียงระเบิดและเสียงกรีดร้องประดับผสมกันอยู่ทั่วแมนฮัตตัน ตกอยู่ในความหวาดกลัวเขี้ยมไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สิ่งที่สิ้นหวังที่สุดก็คือ โครงสร้างของอาคารกำลังถูกเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง ด้วยเปลวไฟที่รุนแรง โครงสร้างเหล็กของอาคารก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆ อ่อนตัวลง สูญเสียความมั่นคง เวลา 9:59 นาทีอาคารทางทิศใต้เริ่มม้วนน้ำหนักไม่พอ จึงถล่มลงมาท่ามกลางเปลวไฟที่รุนแรง นักดับเพลิง 334 คน เป็นกลุ่มแรกที่เข้าไปในอาคารเพื่อช่วยเหลือ และเสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้า เพราะไม่สามารถถอนตัวได้ทันเวลา เพียงครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น อาคารทางทิศเหนือก็เริ่มพังทลายลง เวลา 1220 นาที หอคอยทั้งสองถล่มลงมาทีละชั้น ต่อหน้าต่อตาประชาชนจำนวนมาก โครงสร้างอาคารหลายพันล้านตัน แรงกระแทกแม่ตกกระทบพื้นทำให้เกิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายในทันที ปกคลุมทั่วท้องฟ้าเหนือแมนฮัตตัน ภาพที่เห็นเหมือนนรกบนดิน สร้างบาดแผลทั้งจิตใจที่ยากจะลืมเลือนไปชั่วชีวิตสำหรับผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ อย่างไรก็ตามหลายคนไม่รู้ว่า เพียงไม่กี่นาทีนั้นก่อนหน้านี้ ผู้ก่อการร้ายได้ควบคุมและเครื่องบินที่ 77 ของอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินโดยสารลำที่ 3 พุ่งชนเข้าที่ตึกเพนทากอนในวอชิงตันดีซี หลังจากได้รับข่าวนี้ประธานาธิบดีบุชได้ประกาศให้ประเทศอยู่ในสภาวะการเฝ้าระวังขั้นสูง และได้ออกคำสั่งห้ามบินทั่วประเทศโดยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์อเมริกัน โดยสั่งให้เที่ยวบินทั้งหมดที่กำลังบินอยู่ ต้องลงที่สนามบินที่ใกล้ที่สุดโดยไม่มีเงื่อนไข มิฉะนั้นจะถูกเครื่องบินขับยำที่ยิงตก ซึ่งส่งผลกระทบต่อการที่เครื่องบินลำที่ 4 ที่ถูกจี้ท่าบินที่ 93 ของ United Airlines กำลังบินมุ่งหน้าสู่กรุงวอชิงตัน ดังนั้นกองทัพจึงได้ส่งเครื่องบินขับเจ็ต F-15 ขึ้นไปเพื่อเตรียมยิง แต่ทันทีที่เครื่องบินขับเจ็ตที่เพิ่งขึ้นบิน เที่ยวบิน 93 ของ United Airlines เด็ดบนฟลอริดาก็หายไปอย่างลึกลับจนตุชุด หลังจากการสืบสวนที่ดูที่อย่างละเอียด พบว่าในระหว่างที่ถูกผู้การร้ายจี้เครื่องบิน ผู้โดยสารและคู่กับบางส่วนก็ได้ต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายจนเหนื่อยกัน แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ เครื่องบินตกใกล้รัฐเพนซิลเวเนีย การโจมตีครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 2,996 ราย และมีผู้บาดเจ็บมากกว่า 6,000 ราย สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากถึง 350,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงที่ไม่อาจได้แก้ไข ในแมนฮัตตัน นิวยอร์ก และทั่วทั้งสหรัฐ